เพจดังเปิดสาเหตุนางเอกเลิกสามีอีกฝ่ายดีมากแต่ทำไมถึงต้องเลิกกัน ออกมาวิเคราะห์และเปิดสาเหตุกันแบบตรงๆสำหรับเพจดังอย่างเจ๊มอย108ถึงกรณีการเลิกราของนางเอกท่านหนึ่งกับสามีหนุ่มกับการเป็นคนดีไม่ได้การันตีว่าจะรักกันไปจนตาย ซึ่งเพจดังกล่าวได้เขียนข้อความไว้ว่าการเป็นคนดีไม่ได้การันตีว่า เราจะรักกันไปจนวันตาย เช่นเดียวกับที่หลายคนสงสัยผัวนางเอกท่านหนึ่งดีจะตายทำไมถึงเลิกกัน ทั้งที่เหล้าไม่แตะบุหรี่ไม่สูบและไม่เคยเอาใครเข้ามาทำลายให้รักพัง เมื่องงคำว่าครอบครัวรักอย่างเดียวมันกินไม่ได้มันมีปัญหา108เข้ามามากมายแต่สิ่งที่ทำให้ชีวิตขับเคลื่อนได้คืองานเงินเงินเงินงานและใช้ชีวิตที่มีความสุขในแบบฉบับของตัวเอง การมีผัวไม่ได้การันตีว่ากูจะชนะแต่ชีวิตคู่ไม่ใช่กูทำอยู่คนเดียวยิ่งนานวันความเข้าใจมันจะกลายเป็นไม่อยากเข้าใจฉันเหนื่อยมากนะ และยิ่งอยู่ใกล้กลายเป็นอึดอัดบางคู่ยอมปรับได้หมดเพื่อความเป็นครอบครัวเพื่อลูกแต่บางคนไม่แคร์ ยุคสมัยเปลี่ยนไปกูอยู่ได้จะปรับเปลี่ยนตัวเองมากไปทำไมจนเสียตัวตน สุดท้ายจืดจางห่างลงไม่สนกันสิ่งที่โฟกัสมันต่างกันและสไตล์ต่างกันความผูกพันเลยไม่ช่วยเยียวยา เรื่องนี้ไม่มีใครผิดนะ สมัยนี้บางคนเขาไม่ทนเพราะคำว่าต้องอยู่เพื่อลูกจริงๆแล้วความสุขของลูกคือการไม่เห็นพ่อแม่ทะเลาะกันแค่นั้นเอง อีพิมพ์ผู้ไม่มีผัวไม่เข้าใจใครหรอกไว้